ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ผม MR.B วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู เจ็ด สิ่งอันตรายที่ซ่อนอยู่ในอาหารจานโปรดของเรา และสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ เจ็ด โพแทสเซียมโบรเมต และที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับ มันคือสารก่อมะเร็งตัวร้ายเลยทีเดียวเลยครับ ซึ่งสารดังกล่าวเนี่ยมักถูกนำมาใช้ในขนมปัง ทำให้ขนมปังฟูและเพิ่มรสชาติที่ดีอร่อยชวนหลงไหล ซึ่งหากใครรับประทานสารตัวนี้เข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากในครั้งเดียวนะครับ อาจจะทำให้วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ ปวดท้อง หมดสติได้นะฮะและหากได้รับสารโพแทสเซียมโบรเมตอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็อาจจะก่อให้เกิดมะเร็ง และความผิดปกติต่อระบบประสาทส่วนกลางได้ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เนื่องจากสารดังกล่าวเนี่ย ปัจจุบันนี้มีหลายประเทศที่เขาห้ามใช้โพแทสเซียมโบรเมตในการปรุงอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ก็ยังมีรายงานว่ากระบวนการรอบผลิตสารดังกล่าวเนี่ย ยังคงตกค้างหลงเหลืออีกส่วนหนึ่งด้วยแหละครับ อันดับที่ หก สีย้อมอาหารแน่นอนครับ ในปัจจุบันนี้เราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารสด อาหารสำเร็จรูป หรือเครื่องดื่มต่างๆที่ขายเกลื่อนกันอยู่ทั่วไป เราจะเห็นได้ว่ามันช่างมีสีสันสดใสสวยงามน่ากินเหลือเกิน ใช่ไหมฮะ แต่จะมีสักกี่คนล่ะครับที่คิดว่าความสวยงามเหล่านี้มีอันตรายแฝงอยู่ด้วย นั่นก็คือสีย้อมอาหารที่ใส่ลงไปแล้วทำให้อาหารดูน่ารักมากขึ้นไงล่ะครับโดยสีผสมอาหารสังเคราะห์ทางเคมีเหล่านี้นะครับ จะมีส่วนผสมของโลหะหนักทั้งตะกั่ว ปรอท สารหนู โครเมียม และสังกะสี ซึ่งสิ่งพวกนี้ล้วนแล้วแต่มีผลเสียต่อร่างกายทั้งสิ้นนะฮะ และถ้าใครได้รับสารพวกนี้เข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการวิงเวียนศีรษะ เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน และมันร้ายแรงถึงขั้นส่งผลต่อระบบประสาททั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรังอีกด้วยแหละครับ อันดับที่ ห้า โซเดียมไนเตรต ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าหลายคนที่ชื่นชอบกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูปอย่างเช่นในภาพนี้ และโซเดียมไนเตรตก็เป็นวัตถุเจือปนอาหารยอดนิยมที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูปพวกนี้แหละครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือเพื่อให้อาหารคงสภาพอยู่ได้นาน และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคประมาณนั้นนะครับแต่การบริโภคอาหารที่มีโซเดียมไนเตรตในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะจ๊ะ ซึ่งก็มีข้อกำหนดไว้ว่าโซเดียมไนเตรตควรใส่ได้ไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัม ในผลิตภัณฑ์เนื้อหมัก หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น แต่ถ้าเกินนี้ไปก็จะถือว่าผิดกฎหมายนะครับ อันดับที่สี่ โซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงนะครับ มันคือสารเคมีธรรมชาติตัวหนึ่งที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายมานานนับพันปีเลยทีเดียวแหละครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นกับชื่อเกลือแกง แต่ถ้าผมจะบอกว่ามันคือเกลือที่เราใช้ประกอบอาหารกันอยู่ทุกวันนั่นแหละครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเกลือนั้นมีประโยชน์ต่อเรามากมาย ทั้งในการประกอบอาหาร การเก็บรักษาอาหารประเภทหมักดอง การใช้ในทางการแพทย์และการรักษาโรค เช่น การทำน้ำเกลือ การรักษาอาการเจ็บคอ อันเนื่องมาจากไข้หวัด การรักษาอาการคันตามผิวหนังเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้เกลือในอุตสาหกรรมต่างๆมากมายอีกด้วยแหละ ดูรวมๆแล้วก็มีประโยชน์มากมายจริงๆ ใช่ไหมครับ และนอกจากข้อดีของเกลือแล้ว ก็ยังมีข้อเสียของการบริโภคเกลือที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับ อย่างเช่น การบริโภคเกลือที่มากเกินความจำเป็นต่อร่างกายของคนเรา จนส่งผลเสียที่ร้ายแรง อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตได้นั่นเอง อันดับที่สาม ไขมันทรานส์ ไขมันทรานส์ก็คือ ไขมันที่ผ่านกระบวนการเพิ่มอะตอมไฮโดรเจนเข้าไปสู่ในโมเลกุล ทำให้คุณสมบัติของไขมันเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้มีลักษณะเป็นกลึ่งของแข็งแบบนี้นะฮะ โดยประโยชน์ของมันก็คือสามารถใช้ในการประกอบอาหารต่างๆมากมาย เช่น มันฝรั่ง โดนัท หรือนำมาใช้ในการประกอบกิจการเบเกอรี่ ขนมปังเคี้ยวเล่นต่างๆมากมาย ส่วนผลร้ายที่ได้จากไขมันทรานส์ก็คือ แน่นอนครับ คนไหนที่กินมันเข้าไปเยอะๆเนี่ย คุณจะต้องได้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแน่ๆ พร้อมกับระบบตับทำงานผิดปกติ และเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงตามลำดับต่อไปจากการศึกษาของคนอเมริกันประเมินได้ว่าในแต่ละปีนั้นไขมันทรานมีส่วนทำให้พวกเขาเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันถึง สองหมื่น ราย และมีการตายที่เกี่ยวเนื่องกับโรคหัวใจถึง เจ็ดพัน รายเลยทีเดียวแหละครับ ซึ่งจากสถิติที่สูงแน่ชัดอย่างนี้ทำให้องค์กรอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาต้องออกมาประกาศว่าไขมันทรานนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคอีกต่อไปแต่สถาบันทางการแพทย์ของสหรัฐอเมริกามีข้อแนะนำการกินที่ปลอดภัยกว่านั้นว่าให้ผู้บริโภคบริโภคไขมันทรานน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังงาน หรือ สอง กรัมต่อพลังงาน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมแคลอรี่ต่อวันนะจ๊ะ อันดับที่สอง เอสปาร์แตม และเจ้าตัวนี้นะครับ มันคือวัตถุที่ให้ความหวานแทนน้ำตาล ซึ่งจัดว่าเป็นวัตถุเจือปนอาหารชนิดหนึ่ง และเป็นส่วนประกอบในอาหารสำเร็จรูปและเครื่องดื่มที่มากกว่า ห้าพัน ชนิดที่วางขายทั่วโลกอีกด้วยแหละครับ ซึ่งน้ำตาลที่ให้ความหวานประเภทนี้เรียกว่าน้ำตาลสังเคราะห์ หรือเรียกกันง่ายๆสั้นๆก็คือน้ำตาลเทียมนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าใครได้กินมันเข้าไปบ่อยๆนานๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนแอและป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ รวมไปถึงโรคมะเร็งก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อันดับที่หนึ่ง โมโนโซเดียมกลูตาเมต หรือที่เรามักเรียกกันว่าผงชูรสนั่นเองนะครับ ผงชูรสคืออะไร ผงชูรสก็คือวัตถุเจือปนอาหารประเภทวัตถุปรุงแต่งรสชาตินะฮะ ซึ่งเวลาที่เราปรุงอาหารใส่ผงชูรสไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้อาหารหรือกับข้าวของเรานั้นอร่อยมากขึ้นไงล่ะครับ คำถามคือแล้วผงชูรสมีประโยชน์หรือไม่ตอบอย่างมั่นใจเลยนะครับว่าผงชูรสนั้นไม่มีประโยชน์ทางโภชนาการแม้แต่นิดเดียว และนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยมันยังมีโทษและพิษภัยอันตรายมากมายเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง ทำให้วิตามินในร่างกายของคนเราลดลง หรือทำลายระบบประสาทตา แถมยังทำให้ขนร่วงอีกต่างหากนะครับ แต่เวลานำไปปรุงอาหารทีไรเนี่ยอร่อยอร่อยใช่ไหมล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ด สิ่งอันตรายที่ซ่อนอยู่ในอาหารจานโปรดของพวกเรา สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ